สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อเช้านี้เนาะพี่น้อง เกี่ยวกับว่ารถมันมีปัญหาแบบใด หลายๆ ท่านก็ให้คำแนะนำมา ขอบคุณหลายๆ จ้า สรุปแล้วมื้อนี้พ่อมอดคงจะได้ใช้รถของแอดบอลไปเนาะพี่น้อง นะคะ กำลังขนสิ่งของค่ะ ขนข้าวขนของลงจากรถคันนี้กันจ้ะ เพราะว่าเล่นอยู่ทางอีสาน 4 มื้อ พี่มอดก็เลยว่าจะลองเอารถเก๋งเข้าไปเบิ่งจ้ะ แล่นเบิ่งจัก 4 มื้อเนาะพี่น้อง นะคะ กำลังเตรียมข้าวเตรียมของเดินทางค่ะ มื้อแลงพบพ้อกันอยู่ทางร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องจ๋า กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า คงจะเป็นนำไดอีหลีล่ะพี่น้อง บ่แม่นแบตเตอรี่ดอก เพราะว่าแต่เพิ่นบอกว่าในคอมเมนต์เนาะ เพิ่นบอกว่าแบตเตอรี่เพิ่งซื้อมาช่วงเดือนมีนา มันยังบ่ทันได้เบิดเนาะพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะไดสตาร์ท จั่งค่อยให้ช่างเพิ่นเบิ่งให้เนาะพี่น้อง นี่ให้เราเตรียมของ เอารถเก๋งแล่นเบิ่งก่อนพี่น้องจัก 4 มื้อ เพราะอยู่ในเขตของภาคอีสานเนาะค่ะ <laughs> ขาดบ่ได้แม่นกระทะเฮ็ดกินเด้อพี่น้องจ๋า ทำกับข้าวค่ะ เพิ่นผู้เนี่ย เนี่ยค่ะ เก็บของพะรุงพะรังอยู่พุ้นพี่น้อง อยู่เทิงรถอันนี่ คุณเอาใส่นี่บ่ เนี่ยใส่ในลังสีม่วงทีเดียว แล้วก็ไว้หลังรถเจ้าเลย ไว้หลังรถเก๋งรถ ยกใส่ลังทีเดียวเลยจ้ะ เอาแต่ชุดนักร้องน่ะ แขวนนั่นเอา เอาค่ะ เอาเท่าที่จำเป็นไปเนาะ สาดอยู่พุ้นนี่ อยู่ร้านกาแฟนี่ของเจ้าได้เอาลงไว้ไหม เดี๋ยวเตยเอาให้ อันนี้ไปห้อยในรถ เอามา มา เดี๋ยวเตยไปห้อยในรถให้ อึ๊บ พี่น้อง ห้อยในรถให้เราก่อน ให้ลองใช้รถเก๋งแล่นเบิ่งก่อนนะพี่น้องจัก4 มื้อ เพราะว่าเตยก็บ่เคยแล่นไกลจักเที่ยเนาะมีพี่มอดใช้เที่ยเดียวแล่นไกลเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันก็กินน้ำมัน เอาการอยู่จ้ะ
โอ้ยเหม็นขี้เป็ดขี้ไก่เด้
<laughs> ขอบคุณสำหรับความห่วงใยจากทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อเตยลงคลิปไปเมื่อเช้านี้จ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ได้คำแนะนำดีๆมาจากหลายๆท่านพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ บางสิ่งบางอย่าง อัน เฮาบ่รู้เฮาก็ถามผู้รู้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้ะ ท่านที่รู้ก็แนะนำมาสิ่งดีๆมาจ้ะท่านที่รู้ เฮาบ่แม่นช่างเฮาก็คาดเดาไปว่าตามที่เฮาเคยสัมผัสกับรถมาแล้วเนาะพี่น้อง
บ่มีหยังเลยเอาไปก็ได้หนักรถเปล่าๆเดียว
ก็บ่ต้องเอาไปค่ะเอาเฉพาะเสื้อผ้าที่เจ้าต้องใส่เล่นตลกร้องเพลง ใช่ค่ะ เอาใส่กระเป๋าใบเล็กบ่ล่ะ จะได้เป็นระเบียบ หรือยังไงเอาแล้วแต่ที่สะดวกเนาะพี่น้องนะ <laughs> ใส่ไว้ในรถนั่นล่ะ ใช่แค่นั้นแหละของคุณน่ะไม่ได้เยอะแยะมากมาย โอเค เอาไว้ตรงนั้นเบาะหลังเลยก็ได้นะคุณ ขาดบ่ได้แม่น กระทะเฮ็ดแนวกิน
พรบก็ขาด
<laughs> พรบก็ขาดพี่น้องจ๋ารถคันเนี้ย <laughs> เอ้าน้องบอลบ่โอนมาให้เฮ็ดจักเที่ยน้อเฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> คุยกับเพิ่นเอาบ่ได้ยากดอกมั้ง ใครแน่แต่แอร์เย็นล่ะรถคันเนี้ยพี่น้อง <laughs> พรบก็ขาด มันบ่ผ้าไป มันบ่ผ้าห่มผ้าหยังบ่ไป ผ้า ไว้ ผ้าห่มเด้ ไว้รองนอนรองหยังแหม สบายๆ เจ้าเด้ บ่มีหมอนเด้อในรถคันนั้น บ่มีหยังเลยรถคันนั้น เตรียมตัวแล้วจ้า จะออกเดินทางแล้วพี่น้อง 11 โมงแล้วเนาะ ประมาณ 11 โมงกว่าแล้วนะจ๊ะ กว่าจะไปถึงงานเนาะ ให้เราลองรถไปพร้อมแล้วจ้ะ เบิ่งว่าสิลืมมีหยังบ่พี่น้อง นี่นะ เพราะว่าปกติใช้รถคันนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ข้าวของมันก็อยู่ในนี่เบิด บัดพอย้ายไปไว้หม่องนี้ แต่เบิ่งมันสิขาดอีหยังไปบ่ <laughs> มันสิมีอีหยังขาดหายไปบ่พี่น้องจ๋า นะคะ ให้เราเก็บรถคันนี้ให้เราให้เรียบร้อยพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางแล้วจ้ะ <laughs> เอาข้าวที่พี่มอดเราเศษๆ มานะพี่น้องจ๋า แต่เอามาตากไว้นี่ บ่แม่นหยังเด้จ้า เอาไว้ให้นกจ้ะ นกจะบินลงมากินจ้ะพี่น้อง เอาไว้ให้นกเขาบินมากิน
ครับพี่น้องครับ มาบ้านก็จั่งพี่น้องเห็นนั่นแหละ เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลาพัก เพราะว่าเมียก็บ่ให้
อุ้ย พ่อใหญ่นี่แม่ ปิดฝากระโปรงรถแน่ <laughs> แล้วแต่สิเว้าไปเด้อพี่น้องเอ้ย เหรอ เจ้าไปทางร้อยเอ็ดอยู่ก็สิบ่มีบ่พ้ออยู่เรือนไอ้นั่นน่ะ พัดลมน่ะ ทางร้านมือสองน่ะ ร้านอะไหล่มือสองที่เจ้าว่าเคยผ่านไปแหมอยู่ทางใดจั่งค่อยแวะเข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปให้เขาเบิ่งพัดลมตัวหนึงบ่ติด
จ้ะ นะคะ
คันพัดลมติดเองไปละไปละ
เดินทางแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไปละ
ดีแล้วล่ะ
จ้ะ นะคะเดินทางแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณกำลังใจทุกๆท่าน ที่เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องเดินทางแล้วค่ะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณFC ลาวอิง FC พ่อคำมอดแล้วก็ FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าพบพ้อคลิปใหม่จ้าพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า